สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมเห็นที่ผมแต่งตัวแบบนี้เพราะว่าวันนี้จะมาป่วน Brookhaven กับไข่มุกเฮ้ย
นี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมเรามากันด้วยกันสองคนคู่หูนะคะทุกคนเนาะ
เฮ้ย
กรีดกรีด
เปลี่ยนละกันจากการที่มาเกรียนชาวบ้านขอเปลี่ยนเป็น เกรียนเหมือนเดิมนั่นแหละแต่แค่แบบ ไม่ได้เป็นผู้หญิงละนี้เราก็เลยจะมาปล้นบ้านกัน ไม่ควรทำตามในชีวิตจริงนะคะ
เราจะ
ไม่ควรทำตามในชีวิตจริงนะ อาจโดนจับเข้าคุกได้เลยนะคะ หรือเสียค่าปรับนะ อย่าทำเด้อ อันนี้แค่ในเกมนะ
เขาไม่มีรถอะเขาโจรเนี่ย
ขอเอาไม่ได้ <laughs>
เอา
impossible มาก
ไม่
ไม่ได้
จำได้
โอ้โห
ขอบก่อนก็บ้านโรงเรียนสวยมาก
อันนี้คือโคตรเกรียน ก็น่าจะใช่แหละ ใช้วิชานี้วิชาที่ฉันร่ำเรียนเข้าได้แล้วอะ
โอเคงั้นเราจะบินขึ้นไป แป๊บนึง
เข้า
แล้วค่ะ เขาออกไปแล้วเราจะต้องมาช่วยเออซอยวางข้างล่างหรือวางข้างบน วางว่า
ว้าว สวยมากนี่ ง่ายมากค่ะทุกคนให้พิมพ์ ตามนี้เลย พิมพ์แล้วก็ขึ้นมาทุกคนขึ้นมา พอขึ้นมาเสร็จก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย